สำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานครเดินหน้ารับฟังความคิดเห็นประชาชนเร่งป้องกันการกัดเซาะชายฝั่งทะเลบางขุนเทียนค่ะนายอมรกิจเชวงกุลรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเปิดโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งทะเลบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครและเปิดเวทีให้ประชาชนเสนอข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะต่อการดำเนินโครงการ โครงการนี้เกิดขึ้นจากสาเหตุการสูบน้ำบาดาลซึ่งทำให้เกิดการทรุดตัวการลดลงของดินตะกอนจากแม่น้ำเจ้าพระยาการทำลายป่าชายเลนที่เป็นธรรมชาติในการป้องกันชายฝั่งการป้องกันและแก้ไขปัญหาสำนักระบายน้ำกรุงเทพมหานครนำเสนอผลการศึกษามาตรการป้องกันที่มีความเหมาะสมและตรงกับประชาชนมากที่สุดด้วยการสร้างแนวป้องกันคลื่นแบบทีกรอยวางตามแนวชายฝั่งเป็นระยะทาง 4.7 กิโลเมตรลักษณะเป็นเสาเข็มเสริมแผงคอนกรีตโดยวางในแนวตั้งฉากกับชายฝั่งคาดว่าจะสร้างเสร็จภายใน 3 ปีนอกจากนี้ยังมีแนวคิดตั้งศูนย์สำรวจและเฝ้าระวังชายทะเลบางขุนเทียนเพื่อใช้เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้และการฝึกอบรมด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้มีความสอดคล้องกับโครงการเรียนรู้ธรรมชาติชายทะเลบางขุนเทียน